สวัสดีค่ะลูกค้าทุกท่านนะคะ เจอกับน้องพลอยเช่นเคยนะคะ กับร้านของหลุดจำนำเพชรแท้ทองแท้ by มังกรเจมส์ค่ะ วันนี้นะคะพลอยก็จะมานำเสนอเนี่ยของแหวนหลุดจำนำนะคะ เป็นของมือสองที่สภาพแบบเหมือนใหม่มากๆเลยนะคะ แต่ในราคาที่สุดคุ้มแน่นอนนะคะ วันนี้ก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นพวกไพลินนะคะ แล้วก็มีแหวนหยกด้วยเนาะถ้าสำหรับใครที่กำลังมองหาแหวนไพลินนะคะ แบบสวยๆเลยเนี่ย พลอยว่าคลิปนี้ลูกค้าอาจจะต้องโดนใจสัก 1-2 ชิ้นแน่นอนนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกกันเลยดีกว่าค่ะ วงนี้นะคะ วงแรกโอ้โห เป็นไพลินล้อมเพชรนะคะ เนื้อไพลินสีสวยมากๆเลยนะคะอยู่บนตัวเรือนทองคำ90 ด้วยค่ะ ไพลินนะคะเป็นเม็ดที่แบบใหญ่มากๆเลยแบบนี้ เป็นทรงสีแบบ สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ล้อมด้วยเพชรเกสรค่ะ น้ำหนักเพชรรวมทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 0.40 กะรัตนะคะ หรือ 40 ตังค่ะ อยู่บนตัวเรือนทองคำ90 ค่ะ น้ำหนักรวมทั้งหมดนะคะอยู่ที่ 2.8 กรัม ไซส์แหวนคือ 50 ขนาดหน้ากว้าง 1.0 คูณ 1.0 เซนติเมตร วันนี้นะคะพลอยขอเสนอราคาส่งต่อเอาไปเพียง 24,950 บาทเท่านั้นนะคะไม่ค่อยโฟกัสเลย ไม่เป็นไร วงนี้นะคะ เดี๋ยวพลอยลองสวมให้ดูก่อน วงนี้จะดูเล็กหน่อยนะคะ ลูกค้า แต่คือเวลาสวมใส่ก็จะติดนิ้วสวยๆแบบนี้นะคะ เม็ดไพลินนะคะ ก็คือจะเป็นเม็ดใหญ่มากเลยนะ สีแปลกมากเลยนะคะ ส่วนใหญ่เม็ดไพลินปกติทั่วไปเราเห็นน่ะ จะเป็นสีน้ำเงินเข้มๆใช่ไหม อันนี้จะออกสีฟ้าหน่อยนะคะ สีฟ้าครามๆ คือสวยมากๆ เป็นไพลินไทยนะคะ ลูกค้า ล้อมด้วยเพชรนะคะ เป็นเม็ดๆแบบนี้ เป็นเพชรเกสรสมัยใหม่ น้ำขาวสวยใสมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพลอยเอาให้ดูตัวเรือนนะ ตัวเรือนนะคะก็ทองหนาแข็งแรงแบบนี้เลยนะคะ โอ้โห สภาพเหมือนใหม่มากๆเลย ร่องรอยการใช้งานนี่คือน้อยมากๆเลยนะคะ อันนี้ใต้ท้องแหวนก็จะเป็นฉลุทองลวดลายแบบนี้เลยเนาะ โอ้โห สวยมากๆค่ะ วงนี้นะ เห็นไหมคะ วงนี้พลอยเรียกได้ว่าคุ้มแล้วก็ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ เป็นไพลินล้อมด้วยเพชรแท้แบบนี้เนาะ มีเพียง1วงเท่านั้นด้วยนะคะ ลูกค้า ใครชอบใครรับเนี่ย หรืออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ลูกค้า สามารถแคปรูปนี้นะคะ แล้วก็ส่งมาที่ไลน์หาแอดมินได้เลยนะคะใส่แล้วก็จะสวยๆแบบนี้เลย เห็นไหมคะ สามารถใส่ติดนิ้วได้ทุกวัน ใส่ได้ทุกโอกาสแบบนี้ไปเลยเนาะ วงถัดมานะคะก็เป็นแหวนไพลินเหมือนกันค่ะ อันนี้จะเป็นไพลินทรงมาคีนะคะ แบบนี้เลย เป็นรูปทรงมาคีแบบนี้อยู่บนตัวเรือนทองคำ90 นะคะ น้ำหนักรวมทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 3.07 กรัมค่ะ ไซส์แหวนคือ 53 ขนาดหน้ากว้าง 1.0 คูณ 1.5 เซนติเมตร วันนี้นะคะพลอยขอเสนอราคาส่งต่อเอาไปเพียง 18,950 บาทเท่านั้นนะคะ วงนี้นะคะเป็นตัวเรือนทองคำ90 ที่ทองหนาแข็งแรงสวยมากๆเลย ใต้ท้องแหวนก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นฉลุงานทองแบบนี้ บ่าข้างนะคะก็จะมีลวดลายนะคะ เป็นรูปทรงแบบใบไม้แบบนี้ เสริมสร้างนะคะ ความจุดเด่นให้กับตัวเม็ดยอดของตัวไพลินแบบนี้เลย เม็ดยอดนะคะ เป็นไพลินสีน้ำเงินเข้มนะคะ แล้วก็ล้อมด้วยไพลินอีกทีหนึ่งเนาะ ไพลินเม็ดใหญ่นะคะ ตรงกลางแบบนี้เลย สีน้ำเงินสวยมากๆ เจียระไนหน้าเม็ดนะคะ งดงามมากๆ แล้วก็สภาพตัวเรือนนะคะ ร่องรอยการใช้งานเนี่ยคือน้อยมากๆเลยนะคะ มีรอยขีดข่วนนิดหน่อยที่เกิดจากการใช้งานมาเท่านั้นน่ะเนาะ แต่โดยรวมสภาพสวยครบแล้วก็สมบูรณ์มากๆเลยค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ โอ้ทรงมาคีสวยมากๆเลย เวลาสวมใส่บนนิ้วมือนะคะ ก็จะดูเต็มๆหน้านิ้วแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เป็นงานตัวเรือนทองที่พลอยรู้สึกว่าเขาจะออกงานแบบโบราณนิดๆที่น่าสะสมมากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นงานตัวเรือนแบบหายากนะคะ แบบนี้ เห็นไหมคะ ตัวไพลินนะคะ เม็ดไพลินก็คือล้อมด้วยแบบสีสวยมากๆ แล้วก็เจียระไนหน้าเม็ดทุกเม็ดแบบนี้เลยนะ โดดเด่นมากๆเลยค่ะ วงนี้นะคะ ใครชอบอยากดูรูปเพิ่มเติมเนี่ยรีบแคปรูปนี้แล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยนะคะ มีเพียง1วงเท่านั้นนะคะ หมดแล้วหมดเลยค่ะ วงถัดมานะคะก็เป็นแหวนไพลินนะคะ ไพลินไทยเม็ดยอดแบบนี้เลยเนาะ ประดับด้วยเพชรกุหลาบนะคะ บ่าข้างสองข้างนะคะ 2 เม็ดแบบนี้เลย อยู่บนตัวเรือนทองคำ90 นะคะ น้ำหนักรวมทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 1.59 กรัมค่ะ ไซส์แหวนคือ 54 หน้ากว้าง 0.5 คูณ 0.8 เซนติเมตร วันนี้นะคะพลอยขอเสนอราคาส่งต่อเนี่ยเอาไปเพียง 8,950 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นแนวทรงเม็ดชูแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นไพลินเม็ดเดี่ยวเม็ดยอดแบบนี้เนาะ ประดับด้วยเพชรกุหลาบ 2 เม็ดนะคะ ตรงกลางบ่าข้างนะคะ แบบนี้เลย เห็นไหมคะ เม็ดไพลินนะคะ เป็นเพชรเป็นเม็ดใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็เจียระไนหน้าเม็ดสีน้ำเงินเข้มสวยมากๆเลยนะคะ เนื้อสวยมากเลย แบบนี้เลยนะ แล้วก็ตัวเรือนทองก็แข็งแรงนะคะ สวยครบสมบูรณ์ค่ะ ถ้าวงนี้ใหญ่ไปหรือเล็กไปก็ยังสามารถปรับไซส์ได้เยอะอยู่นะคะ แบบนี้เลย งานรายละเอียดก็คือตำหนิน้อยมาก มีร่องรอยขีดข่วนนิดหน่อยนะคะ ที่เกิดจากการใช้งานเท่านั้นเองค่ะลูกค้าแบบนี้วงนี้นะคะเหมาะสำหรับแบบใส่สวยสวมใส่ได้ทุกวันอะไรแบบนี้นะคะเห็นไหมคะ ก็คือดูเรียบหรูแต่ก็ดูแพงนะคะ แบบนี้ สวยงามมากเลยนะคะ ลูกค้าเพชรกุหลาบนะคะ ก็เป็นเพชรสมัยเก่านะคะ สมัยใหม่ก็คือเป็นเพชรเกสรเนอะที่เราเห็นกันตามร้านเพชรทั่วไปนะ เพชรกุหลาบก็คือเป็นเพชรแท้นะคะเพชรสมัยเก่าก็มีราคาเหมือนกันนะคะ ลูกค้า โอเคค่ะ วงนี้นะคะถ้าใครชอบนะคะ อยากดูรูปเพิ่มเติมหรือรับเลยเนี่ยก็แคปรูปนะคะทักหาแอดมินกันมาได้เลยค่ะ วงถัดมานะคะก็จะเป็นแหวนไพลินนะคะ อันนี้จะทรงแนวผู้ชายนิดนึงนะคะ แต่ผู้หญิงใส่ได้ไหมก็ใส่ได้นะคะลูกค้าประดับด้วยเพชรบ่าข้างนะคะ ทั้งหมด 4 เม็ดเนาะเป็นเพชรเกสรสมัยใหม่นะคะลูกค้า น้ำหนักเพชรรวมทั้งหมดอยู่ที่ 0.10 กะรัตหรือ 10 ตังค่ะ อยู่บนตัวเรือนทองคำ 90 นะคะ น้ำหนักรวมทั้งหมดอยู่ที่ 2.52 กรัมไซส์แหวนคือ 50 ขนาดหน้ากว้าง 0.5 คูณ 0.5 เซนติเมตร วันนี้พลอยขอเสนอราคาส่งต่อเอาไปเพียง 16,950 บาทเท่านั้นนะคะ วงนี้จะเป็นแนวแบบ เป็นแนวเพชรแถวแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นแนวเรียบๆนะคะ เขาเรียกว่าทรงปอกมีดประมาณนี้นะคะ แล้วก็ประดับด้วยไพลินเม็ดยอดตรงกลางนะคะ เม็ดใหญ่สีน้ำเงินเข้มสวยมากๆเลย แล้วก็มีเพชรบ่าข้างนะคะสองข้าง4เม็ดแบบนี้สวยงาม เพชรก็น้ำขาวสวยเล่นไฟนะคะ เวลาสวมใส่ก็จะติดนิ้วแบบนี้ได้เลยเห็นไหมคะ สวยงามมากๆเลย เหมาะสำหรับคุณผู้ชายนะคะ สวมใส่ติดนิ้วเสริมสร้างบารมีได้นะคะ แบบนี้หรือคุณผู้หญิงก็สวมใส่ติดนิ้วแบบเก๋ๆน่ารักแบบนี้ได้เลยนะพลอยลืมเอาให้ดูงานตัวเรือนรายละเอียดนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ทองหนาแข็งแรงค่ะ เห็นไหมคะ สภาพคือสวยมากๆเลยนะคะ ตำหนิคือเรียกได้ว่ามีเพียงร่องรอยขีดข่วนขนแมวนิดหน่อยนะคะ ที่เกิดจากการใช้งานมาเท่านั้นเนาะ แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสวยมากๆเลยวงนี้คือของจริงสวยจริง วงนี้พลอยเน้นย้ำว่าสวยจริง เพราะว่าคือสีทองเขาจะเป็นสีแบบทองสดมากเลยนะแล้วก็ตัวเม็ดไพลินก็คือแบบสีเข้มมาก วงนี้นะคะใครชอบเนี่ยรีบเลยนะคะ แคปรูปนี้นะคะ ทักหาแอดมินกันมาได้เลยค่ะ วงถัดมานะคะ วงนี้จะเป็นแหวนนพเก้านะคะ อัญมณีที่เป็นมงคลทั้งหมด 9 ชนิดนะคะ แบบนี้เลย อยู่บนตัวเรือนทองคำ 90 ค่ะ น้ำหนักรวมทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ 2.88 กรัม ไซส์แหวนคือ 53 นะคะ เล็กไปสามารถปรับไซส์ได้ หน้ากว้าง 2.3 คูณ 0.4 เซนติเมตร วันนี้นะคะพลอยขอเสนอราคาส่งต่อเนี่ยเอาไปเพียง 22,950 บาทเท่านั้นนะคะ แบบนี้เลย ตัวเรือนคือทองหนาแข็งแรงนะคะ สามารถปรับไซส์ได้ หน้าแหวนนะคะ จะเป็นอัญมณี 9 ชนิดเรียงกันแบบนี้เลยนะ เป็นสิริมงคลนะคะ แบบนี้สวมใส่ติดนิ้วได้เลยนะ เห็นไหมคะ งดงามมากๆเลยนะคะ ตัวเรือนก็คือเหมือนใหม่มากๆ มีขีดข่วนนิดหน่อยนะคะ เป็นร่องรอยขนแมวอะเนาะที่เกิดจากการใช้งานมาแต่สภาพสวยครบสมบูรณ์แน่นอนค่ะ วงนี้คือสวยจริงอัญมณีก็คือสีเป็นแบบลูกหวาดเลยนะคะ งดงามมาก สีหวานมากเลย เวลาสวมใส่บนนิ้วมือนะคะ ก็สามารถสวมใส่ติดนิ้วได้แบบนี้เลยนะ เห็นไหมคะ โอ้โห สวยมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้คนกำลังนิยมหันมาสวมใส่พลอยนะคะ เพราะว่าเป็นปีที่เขารู้สึกว่าเป็นปีที่อัญมณีเนี่ยกำลังมาแรงนะคะ ทั้งไพลินหรือหยกทับทิมอะไรอย่างเงี้ย เขากำลังแบบมาแรงกันมากๆเลย คนกำลังตามหากันใส่เยอะนะคะ แบบนี้ เห็นไหมคะ ใครชอบนะคะ วงนี้มีเพียง1วงเท่านั้นนะคะ รีบแคปรูปนี้แล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยค่ะ วงถัดมานะคะ โอ้โห เป็นแหวนหยกนะคะ แหวนหยกแท้เม็ดเดี่ยวเม็ดย่อยแบบนี้นะคะ แล้วก็เม็ดใหญ่มากๆเลยนะ อยู่บนตัวเรือนทองคำ 90 ที่ฉลุลายได้สวยงามมากๆเลย แบบนี้นะ การฝังแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าเป็นการฝังแบบหนามเตยนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะมีทองล็อกแบบนี้เนาะ เป็นการฝังหนามเตยที่จะแข็งแรงนะคะ ล็อกแน่นแบบนี้เลย ตัวเรือนทอง 90 นะคะ อย่างที่บอกน้ำหนักรวมทั้งหมดอยู่ที่ 2.1 กรัมค่ะ ไซส์แหวนคือ 54 นะคะ ขนาดหน้ากว้าง 1.3 คูณ 1.8 เซนติเมตร วันนี้นะคะพลอยขอเสนอราคาปล่อยต่อเอาไปเพียง 16,950 บาทเท่านั้นนะคะ ไอ้วงนี้จะเป็นแบบหยกเม็ดเดี่ยวเม็ดย่อยแบบนี้นะคะ แบบไม่มีตัว อัญมณีอะไรที่แบบว่ามาล้อมรอบเลยนะคะ เด่นมากๆเลย แล้วก็เนื้อหยกนะคะ เป็นสีตามธรรมชาติที่สีเขียวสวยมากๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวเรือนนะคะ เขาก็ฉลุลายเป็นแบบนี้ เป็นงานแบบลายทองฉลุเป็นใบไม้นะคะ นิดหนึ่งนะ แบบนี้สองข้าง สวยมากๆเลยค่ะ วงนี้เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ ที่กำลังตามหาหยกแล้วสวมใส่หยกอะเนาะ แบบคุณผู้หญิงใส่แล้วก็จะใส่ติดนิ้วแบบนี้ได้เลย เห็นไหมคะ สวยมาก เรื่องถ้าจำไม่ผิดนะก็จะเป็นพวกเรื่องของเงินทองบารมีค้าขายด้วยนะคะ เกี่ยวกับหยกเนาะแล้วก็ทำให้คนสวมใส่เนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าเหมือนเขาจะดูดซับพลังงานดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ประมาณนี้ วงนี้นะคะมีเพียงหนึ่งวงเท่านั้นนะคะ ที่เป็นการฝังแบบหนามเตยเม็ดยอดเม็ดเดียวแบบนี้ แล้วก็หยกเม็ดใหญ่มาก ใครชอบนะคะอยากรับเนี่ยหรือดูรูปเพิ่มเติมนะคะ แคปรูปนี้แล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยนะคะ ประมาณนี้เลย แหวนหยกผู้หญิงไปแล้วนะคะ เป็นแหวนหยกผู้ชายกันบ้างนะคะ แบบนี้เลยสวยมาก เป็นหยกแท้นะคะ อยู่บนตัวเรือนทองคำ90 ที่สลักลวดลายเป็นสวยงามมากเลยแบบนี้ ข้างๆนะคะ งดงามมากเลย น้ำหนักรวมทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ 5.5 กรัมค่ะ ไซส์แหวนคือ 52 หน้ากว้าง 1.0 คูณ 2.0 เซนติเมตร วันนี้นะคะพลอยขอเสนอราคาส่งต่อเนี่ยเอาไปเพียง 22,950 บาทเท่านั้นนะคะ วงนี้สวยมาก อันนี้พลอยให้ดู งานบ่าข้างนะคะ ที่เขาสลักเป็นลวดลายนะคะ แบบนี้ สวยมากเลย เห็นไหมคะ แล้วก็หัวหยกคือเม็ดใหญ่มากเลยนะคะ แบบนี้ ตัวเรือนทองนะคะ ก็หนาแข็งแรงสวยค่ะ อันนี้ใต้ทองนะคะ เขาเจียหน้าเม็ดเนาะ คือวงนี้นะคะตำหนิเรียกได้ว่าน้อยมากๆเลยนะคะ มีเพียงร่องรอยขีดข่วนขนแมวนิดหน่อยนะคะ ที่เกิดจากการใช้งาน สภาพคือสวยครบสมบูรณ์มากๆเลย เวลาสวมใส่บนนิ้วมือนะคะ วงนี้จะไซส์ 52 เล็กไป คุณผู้ชายสามารถปรับไซส์ได้นะคะ หรือคุณผู้ชายเอาไปใส่เป็นนิ้วก้อยก็ได้นะ แบบนี้เนาะ ประมาณนี้นะคะ เวลาสวมใส่ก็จะเต็มหน้านิ้วแบบนี้ โอ้โห ดูเสริมบารมีมากๆเลยนะคะ สวมใส่ก็จะดูเด่นดูเสริมบารมีมาก คือสีเนื้อหยกนะคะ เขาคล้ายๆกับสีเนื้อหยกของวงผู้หญิงเมื่อสักครู่นะคะ ใครที่ซื้อไปใส่เป็นคู่กันกับคุณผู้ชายก็ได้นะคุณผู้หญิงซื้อใส่คู่กับคุณผู้ชายก็ได้ ใส่เป็นหยกแบบนี้เนาะเห็นไหมคะ สีตัวสีวงผู้หญิงนะคะ จะสีเข้มหน่อยนะคะ เนื้อหยกวงผู้ชายก็จะสีอ่อนๆขึ้นมาหน่อยนะประมาณนี้เลย สวยงามมากๆเลยนะคะ ทั้งสองวงแบบนี้ โอ้โห ใครชอบใครรับอยากดูรูปเพิ่มเติมนะคะ รีบแคปรูปนี้แล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยนะคะ วงถัดมานะคะขอเป็นแหวนเพชรกันบ้างนะคะ ปิดท้ายเนาะวงนี้จะเป็นแหวนเพชรที่เป็นรูปอักษรตัว T แบบนี้เลยนะคะ ประดับด้วยเพชรเกสรค่ะด้านหน้า น้ำหนักเพชรรวมทั้งหมดนะคะอยู่ที่ 0.20 กะรัตค่ะ หรือ 20 ตังค์นะคะ อยู่บนตัวเรือนทองคำ 90 น้ำหนักรวมทั้งหมดเลยเนี่ยอยู่ที่ 2.11 กรัม ไซส์แหวนคือ 52 เล็กไปสามารถปรับไซส์ได้ หน้ากว้าง 1.0 คูณ 1.0 เซนติเมตร วันนี้นะคะพลอยขอเสนอราคาส่งต่อเนี่ยเอาไปเพียง 16,950 บาทเท่านั้นนะคะ แบบนี้เลย เป็นรูปอักษรตัว T นะคะ แบบนี้แล้วก็ตัวเรือนนะคะ แข็งแรงมาก คือทองหนาแข็งแรงนะ สามารถขยายไซส์ได้เลยนะคะ แบบนี้ แล้วก็งานรายละเอียดนะคะ ลวดลายคือ ตำหนิน้อยมากๆเลยนะคะ มีเพียงร่องรอยขีดข่วนขนแมวนิดหน่อยนะคะ เกิดจากการใช้งาน แล้วตัวเพชรนะคะ เพชรเนี่ยที่ประดับเป็นเพชรเกสรสมัยใหม่ น้ำขาวสวยเล่นไฟมากเลยนะคะ แบบนี้เลย สวยงามมากเลย ใครที่เป็นตัวอักษรคือชื่อเป็นตัวอักษรตัวทีนี่จะใส่ติดนิ้วแบบนี้ก็ได้นะ หรือแบบซื้อเป็นของแทนใจกันก็ได้นะคะ แบบนี้สวยงามมากๆเลยค่ะ เป็นตัวทีนะคะ ใครชอบนะคะ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมหรือแคปรับเลยเนี่ย ก็แคปรูปนะคะ แล้วก็ทักมาหาแอดมินกันได้เลยนะคะ แบบนี้เลย โอเคค่ะ วันนี้นะคะก็จบกันไปแล้วนะคะ กับรีวิวนะคะ เป็นพวกงานไพลินงานหยกนะคะ แล้วก็มีแหวนเพชรมา1วงนะคะ ถ้าลูกค้าชอบวงไหนนะคะ ก็เพียงแคปรูปไว้นะคะ ทักหาแอดมินที่ LINE นะคะ เข้าไปที่ค้นหาเพื่อนนะคะ กดที่ @mkgm นะคะ ที่ขึ้นตามนี้ได้เลยเนาะ หรือนะคะ ถ้าลูกค้าทำไม่เป็นจริงๆนะคะพลอยเข้าใจนะ ลูกค้าแบบพี่ทำไม่เป็นอะไรเงี้ย ลูกค้าก็สามารถโทรมาได้นะคะ ที่เบอร์ 065-360-1525 นะคะ ติดต่อกับคุณนุชนะคะ พี่นุชเขาจะเป็นแอดมินนะคะ ที่ร้านอ่ะ คอยให้คำปรึกษานะคะ หรือคอยบอกนะคะ ว่าลูกค้าต้องทำแบบไหนบ้างถ้าจะสั่งซื้อนะคะ แบบนี้เลย หรือลูกค้านะคะ สนใจอยากเข้ามาดูที่หน้าร้านจริงๆน่ะ หน้าร้านเราอยู่ที่พระราม3นะคะ อยู่ใกล้ๆกับโลตัสพระราม3เนาะ ถ้าลูกค้าอยากสอบถามเส้นทางนะคะ ก็โทรมาหาคุณนุชได้เลยเช่นกันนะคะ แต่พออยากให้ลูกค้านะคะ ก่อนเข้ามาโทรเข้ามานัดคิวก่อนนะคะ แบบไม่แบบขออนุญาตไม่แบบ walk in เข้ามาแบบว่าเข้ามาปุ๊บปั๊บอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าพลอยต้องทำเป็นคิวไว้นะคะ ด้วยเนื่องจากสถานการณ์โควิดอะไรแบบนี้เนาะ เราต้องขออนุญาตให้ลูกค้าทยอยผัดกันเข้ามาแบบนี้นะคะช่วงนี้นะคะก็สถานการณ์โควิดเริ่มย่ำแย่นะคะพลอยก็อยากให้ลูกค้าเนี่ย รักษาสุขภาพกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ไปไหนมาไหนก็ระวังตัวเองนะคะ แบบดูแลรักษาร่างกายตัวเองให้ดีๆเลยนะคะ อยู่กับพลอยแล้วก็ร้านกันไปนานๆนะคะ ยังไงวันนี้พลอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ